สวัสดีค่ะ นุ่นแชมพูยาจีนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาแนะนำหมักฮองเฮาแพ็กเกจใหม่นะคะ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยหมักฮองเฮาแพ็กเกจใหม่มี 2 สูตร หมักฮองเฮาสูตรเหยียดผมตรงกับสูตรดั้งเดิมนะคะเดี๋ยวนุ่นจะมาอธิบายว่ามันแตกต่างกันยังไงนี่ค่ะ แพ็กเกจใหม่นี้นะมีไซส์ใหญ่แถมฟรีเหมือนเดิมนะคะ วิตามินสูตรเข้มข้นสำหรับบำรุงผม ได้ไปแล้วก็ฉีกเท คนผสมให้เข้ากันนะคะ ใช้หมักผม 20-30 นาที คู่กับการอบไอน้ำก็ได้ ล้างออกมาผมฟุ้งฟิ้งเลย ตรง เงางาม สวยแบบธรรมชาติแบบนี้ นี่ค่ะ ตรงมากเลยเนี่ยเพิ่งหมักฮองเฮาสูตรเหยียดผมตรงเสร็จแล้วดูดิ ผมมันตรงทิ้งตัวมากเลยอะมีน้ำหนักมากดูสิคะ เนี่ยมันตรงแบบ คือดีอะดีต่อใจ <laughs> นี่นะคะ หมอไปเกิดใหม่ เปิดกล่องมา นี่มีกระปุกอย่างนี้ นะคะ อันนี้นุ่นเอาสูตรเหยียดผมตรงมาให้ดู เปิดให้ดู โอ้โห หอม เปิดอันดับแรกเลยหอม นี่ค่ะ เป็นสีม่วงอย่างนี้ สูตรเหยียดผมตรง หมักเองที่บ้านก็ได้ อบในน้ำก็ได้นะ หอมมาก มันต่างกันยังไง สองสูตรนี้ก็คือสูตรเหยียดผมตรง ก็คือเหมาะกับคนที่อยากผมตรงนั่นเอง นะ แต่สูตรดั้งเดิมก็เหมาะสำหรับคนที่ดัดผมอะไรอย่างนี้ ไม่อยากผมตรงอะไรมาก อยากผมแบบยังดัดอยู่ แต่อยากผมนุ่ม เงางามก็ใช้สูตรเดิมนะคะ แต่คนอยากผมตรงแนะนำสูตรนี้ สูตรเหยียดผมตรงนี้ใหม่ล่าสุดนะจ๊ะ